สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ป.3 ป.2 นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทหนังสือมานะมานี ป.3 หน้า 174 นะครับ คุณครูเคยพานักเรียนทำแล้วล่ะ แต่ว่าวิดีโอมันลบไปนะครับ หลงลบ ทีนี้แบบฝึกหัดนี้นะครับ ความจริงเขาจะให้ฝึกหัดอ่านใช่ไหม แต่คุณครูก็จะตัดบางตัวอักษรออกไปเพื่อไม่ให้แบบเป็นการฝึกหัดอ่านอย่างเดียว ต้องเป็นการเขียนให้ถูกคำด้วยนะครับ เขียนคำให้ถูกต้องด้วย เรามาตรงฝึกหัดข้อ 3 นี้เลย เริ่มแรก เขาบอกว่าฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์ การมีตัวการันต์ก็คือไม่ออกเสียงตัวการันต์นะครับ มีเฉยๆแต่ไม่ออกเสียง ก็เป็นคำเฉพาะ อย่างเช่นคำนี้จะอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าพิ มันจะเป็นพิสูจน์ พิสูจน์ก็จะใส่สอเสือนะครับ นี่ก็เป็นคำที่ถูกต้องไปแล้ว อันนี้สายสิญจน์นะครับ สายสิญจน์เราก็ใส่สอเสืออีกนะ อันนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือเวทมนต์ เวทมนต์เราก็ใส่ทอทหาร มนต์ก็ใส่นอหนูตรงนี้ เวทมนต์ มนต์มีตอเต่ารอเรือการันต์นะครับ ไม่ใช่เต่าตัวเดียว ถ้าตอเต่าตัวเดียวนะมันจะเป็นสวดมนต์นะครับ รณรงค์ รณรงค์ให้คนเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รงค์ก็งองูสะกด นี่ คอควายการันต์นะครับ ต่อมาข้อ 4 อ่านและจำเป็นคำ ดูคำอ่านในประมวลคำท้ายหนังสือ ให้เราไปดูคำอ่านในท้ายหนังสือ แต่ว่าเราก็น่าจะพอรู้อยู่ เราไม่ต้องดูหรอก มาตามคุณครูเลย จะราอะไรเนี่ย จราจร ใส่ตรงนี้ก็จะเป็นจอจานนะครับ เป็นการจราจรนะ อันนี้ก็เป็นสัตว์ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็คือมันอยู่ในน้ำนะครับ ก็คือจระเข้นะครับ ดุร้ายนะ จระเข้ อันนี้บริอะไร สถานที่ สถานที่ต่างๆ กว้างๆ ก็คือบริเวณนะครับ อันนี้ก็เป็นคำเดิมนะครับ สายสิญจน์ แต่ว่าเอาให้เราเติมตรงนี้เป็นยอผู้หญิง เป็นตัวสะกดนะครับ สายสิญจน์ ทีนี้เราก็จะมาดูข้อ 5 ข้อ 5 ก็บอกว่าการใช้อักษรย่อคำบางคำเขียนเป็นอักษรย่อได้ แต่เวลาอ่านให้อ่านเต็มคำนะครับ อักษรย่อเริ่มต้นจากนอจุดนะครับ เวลาอ่านจะอ่านเป็นคำว่าเป็นอักษรย่อของคำว่า นาลิกา ลิก็คือรอจุฬานะตัวนี้นะ ปอปลาเฉยๆป4 5 6ก็คือประอะไรศึกษาเนี่ย ประถมศึกษา นี่นะครับ ก็เขียนอย่างนี้ ครูจะไปเร็วๆนะชอจุดมอจุดก็คือชั่วโมงบางทีเรายังนึกว่าเป็นชอมอจุดเฉยๆไม่มีจุดตรงกลางตรงนี้เนาะงานให้เราเข้าใจแล้วว่าชั่วโมงมีจุด2จุดนะ ก็ใส่ตรงนี้เป็นชั่วโมงคำว่าชั่วโมงนะครับมอจุดคอจุดจะเป็นเดือนอะไรเนี่ยมกราคมก็ใส่ม้า เรือ คอนี่มกราคมนะครับ ตัวย่อของเดือนนะทั้งหมดเนี่ยนะ นักเรียนพอจะรู้ไหมอันนี้เดือนที่2นะเนี่ยกุมภาพันธ์ก็ใส่กอไก่พอสำเภาตรงนี้นะพอผ่านตรงนี้อ่านว่ากุมภาพันธ์นะครับมีจุดคอจุดก็คือมีนาคม ก็มีมอม้าตรงนี้ นาคมคอควายตรงนี้ ตรงนี้ก็เมแล้วก็จุดยอจุดก็คือเมษายนก็มอม้าตรงนี้เมษายอโอนอยนอย่างนี้พอจุดคอจุดก็คือพฤษภาคมตัวนี้จะยากหน่อยพอพานตรงนี้รอรึตรงนี้แล้วก็สอฤษีพฤษภาแล้วก็คมคอโอมอคมเห็นไหมมิจุดยอจุดก็คือมิถุนายนมิถุถอถุงใส่ตรงนี้นาแล้วก็ยนนี่กอจุดคอจุดก็กรกฎาคมหายไปตัวไหนตัวอักษรตัวไหนกะระไงกอไก่ดากะระอันนี้กอไก่อีกทีกะดาไงก็คมใส่มอม้าลงไป ต่อมา สค ก็คือสิงหาคม ก็ใส่สอเสือตรงนี้ใช่ไหม หอหีบตรงนี้ก็เป็นหา คอโอมอคมอย่างนี้ เรียบร้อย กย จุด ก็คือกันยายนก็ กันนี่นะ กอนอกัน ยออายา แล้วก็ยออุนอยนนี่ ในหน้านี้มันก็จะมีเท่านี้นะครับ นักเรียนทำได้แบบนี้ก็ได้รับคะแนนไปนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ